สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอไม้มวยไทยโบราณท่าฤาษีเหิน พอดี เอฟ ซี ได้เจอฤาษีมุสะฤาษีบทยาแล้วแต่อยากเห็นฤาษีเหินครับ วันนี้ผมอาจารย์แดนจัดให้ครับกับไม้มวยไทยโบราณท่าฤาษีเหิน ขั้นที่หนึ่ง มือซ้ายค้ำยัน กระโดดตะบันหน้า ฝึกใช้มือซ้ายดันบริเวณชายพกและกระโดดเหินลอยตัวขึ้นชกหมัดขวาอาจกระแทกบริเวณใบหน้าทันที เทคนิคสำคัญคือการยืมแรงส่งจากการเหวี่ยงเตะโดยการใช้มือซ้ายค้ำยันบริเวณชายพกของคู่ต่อสู้เอาไว้หากแต่จะต้องอ่านจังหวะในการเตะของปรปักษ์ให้เด็ดขาดเท่านั้นเองจึงจะสามารถใช้งานได้ ขั้นที่สอง วิรุฬหกกับดับดวงตา ป้องกันเตะด้วยไม้วิรุฬหกกับหากเตะซ้ำย้ำเข้ามาอีกทีให้กระโดดลอยตัวเหินชกเข้าดวงตา คู่ปรปักษ์ทันทีเทคนิคสำคัญคือจังหวะทักษะและความชำนาญในการกระโดดลอยตัวขึ้นชก ต่อยหมัดที่ใบหน้า มันฝึกฝนให้เกิดเป็นทักษะและความชำนาญ ชำนาญในที่นี้หมายความว่าฝึกฝนจนตนเองเข้าใจและมีความมั่นใจว่าสามารถใช้งานได้จริงนั่นเองบางบางคนหนึ่งท่านี้อย่างต่ำอย่างน้อย หนึ่งพัน ครั้งจึงจะสามารถใช้งานได้ขั้นที่สามปัดหมัดตรงซ้ายขวาแล้วตอบโต้ ปัดป้องหมัดตรงซ้ายขวาให้พ้นตัวเมื่อเห็นคู่ปรปักษ์ขยับหวดแข้งขวาหมายเตะ เข้าใส่ ใช้มือซ้ายดันพิงอิงยืมแรงกระโดดแซงชายพกขึ้นชกหน้าการเข้าท่าจักสมบูรณ์คูณพูนผล หรือเราจักยั่วยุโดยการใช้เท้าขวาถีบยันให้เสียหลัก จากการโจมตีเมื่อคู่ต่อสู้ สูญเสียเสียทีและมี มีความโมโหแล้วปีเตะขวาติดตามต่อเนื่องเข้าตามแผนการให้ทะยานขึ้นชกเข้ากกหน้าโดยทันที หมายนี้ หากหมายใช้โจมตีจงอย่าได้ดีลอเป็นอันขาดจงเด็ดเดี่ยวหนักแน่นและมีความมั่นใจในตนเองแล้วกระโดดทะยานบรรเลงเพลงหมัดฤาษีเหินตามท่วงท่าลีลาที่ครูอาจารย์ได้สั่งสอนมาในบัดดล ขั้นที่สี่ ป้องกันหลบหลีกแล้วตอบโต้ ครั้นถูกลุกไล่ด้วยหมัดตรงหมัดเหวี่ยงกระหน่ำโจมตีใส่เราแบบไม่ยั้งให้เราปัดป้อง หลบหลีกอาวุธหมัดเอาไว้ให้พ้นตัวรอจังหวะที่คู่ปรปักษ์ง้างขาหมายเตะโจมตีสำทับเข้ามาเมื่อเห็นเท้าที่เหวี่ยงออกมาให้เรารีบพุ่งลอยตัวขึ้นชกหมัดตรง ขวาอัดบริเวณใบหน้าโดยใช้มือซ้ายยันชายพก ต้นกำลังเพื่อทำการส่งแรงในการโจมตี ไม้มวยนี้จะต้องอาศัยทักษะและความชำนาญในการฝึกฝนจริงๆจึงจะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพจงฝึกฝนจนเกิดเป็นทักษะและความเคยชินและฝึกจนเข้าถึงหลักวิชาโดยผู้ฝึกเองนั่นแหละ จะตอบได้ว่าสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่ ไม่มีใครตอบแทนเราได้ หากแต่ไม่ได้สัมผัสและฝึกฝนด้วยตนเอง สำหรับวันนี้ก็จบลงไปกับ Mai Muay Thai Boran ท่าฤาษีเหินหากอยากให้ผมอาจารย์แดนทำ คอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับไม้มวยไทยโบราณหรือท่ามวยไทยโบราณก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ผมอาจารย์แดนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยโบราณให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไปขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับขอบพระคุณมากครับ